คุณเคยมีความคิดที่ว่าทำไมคนนี้ถึงทำตัวแบบนี้ หรือเราไม่มีวันทำแบบนั้นเด็ดขาดผุดขึ้นมาในหัวโดยอัตโนมัติไหมคะ การตัดสินผู้อื่นเป็นสัญชาตญาณที่รวดเร็วของมนุษย์ เป็นนกลไกที่ช่วยให้เราจัดหมวดหมู่และคาดการณ์โลกได้อย่างรวดเร็ว แต่มันก็เป็นกำแพงที่ขวางกั้นเราจากการเชื่อมโยงกับผู้อื่น และที่สำคัญที่สุดคือการมองเห็นความจริงของตัวเราเอง การเป็นคนตัดสินคนอื่นน้อยลง ไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องเห็นด้วยกับการกระทำที่ไม่ถูกต้องของทุกคน แต่มันหมายถึงการที่เราสามารถระงับปฏิกิริยาอัตโนมัติ และแทนที่ด้วยความอยากรู้อยากคิด curiosity และความเมตตา compassion แทน คลิปนี้จะพาไปเจาะลึกถึงหลักการที่ใช้งานได้จริงจากจิตวิทยา เพื่อสร้างระบบ 4 เสาหลักที่ทรงพลังในการทำลายนิสัยการตัดสินผู้อื่น ให้คุณเปลี่ยนจากการเป็นผู้พิพากษา มาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจในชีวิตของผู้อื่น และของตัวเราเองค่ะ เสาหลักที่ 1 การทำความเข้าใจกลไกการตัดสิน Understanding the mechanism of judgment การตัดสินผู้อื่นไม่ใช่ข้อบกพร่องทางศีลธรรม แต่มันเป็นกลไกการอยู่รอดทางจิตวิทยา ที่เราต้องเข้าใจเพื่อที่จะควบคุมมันได้ 1.1 การตัดสินในฐานะทางลัดเพื่อความอยู่รอด Judgment as a survival shortcut สมองของเราถูกออกแบบมาเพื่อประหยัดพลังงาน การตัดสินคนอื่นอย่างรวดเร็ว เช่น คนนี้ดูอันตราย หรือคนนี้ไม่น่าเชื่อถือ ช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการประเมินข้อมูลทั้งหมด นี่คือความเอนเอียงทางความคิดที่เกิดขึ้นเพื่อความรวดเร็ว แต่ไม่ใช่เพื่อความมั่นยำ ความจริงคือการตัดสินอย่างรวดเร็วจะมักเต็มไปด้วยข้อผิดพลาด และทำให้เราพลาดโอกาสในการทำความเข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังที่ซับซ้อนของแต่ละคน 1.2 ปรากฏการณ์กระจกสะท้อน The Mirror Effect Projection บ่อยครั้งที่การตัดสินผู้อื่นอย่างรุนแรงนั้นเป็นกระจกสะท้อนถึงสิ่งที่เราไม่ยอมรับในตัวเอง เราจะรู้สึกหงุดหงิดเป็นพิเศษกับลักษณะนิสัยหรือการกระทำที่เราปฏิเสธที่จะเห็นในตัวเอง ตัวอย่างเช่น คนที่ตัดสินผู้อื่นว่าขี้เกียจอย่างรุนแรง อาจกำลังกลัวความรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจหรือกำลังรู้สึกผิดที่ตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ การตระหนักรู้ จงฝึกถามตัวเองเมื่อตัดสินใครสักคนว่า สิ่งที่เราเห็นในตัวเขาและทำให้เราไม่สบายใจอย่างมาก คือส่วนไหนของตัวเราเองที่เรายังไม่ยอมรับ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองคือกุญแจสำคัญในการเลิกตัดสินผู้อื่น 1.3 ความต้องการความเหนือกว่าเพื่อคุณค่าในตนเอง The need for superiority การตัดสินผู้อื่นมักทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการยกระดับคุณค่าในตนเอง เมื่อเราเห็นข้อบกพร่องในตัวคนอื่น เราจะรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเองเป็นการชั่วคราว เช่น อย่างน้อยเราก็ไม่เป็นแบบเขา แต่ความสุขที่มาจากการเปรียบเทียบนี้เป็นความสุขปลอมๆที่ไม่ยั่งยืน และต้องหาเหยื่อรายใหม่มาตัดสินอยู่ตลอดเวลา กลยุทธ์ การระบุความไม่สบายใจภายใน เมื่อกำลังตัดสินใครสักคน จงใช้เวลา 5 วินาทีเพื่อระบุความรู้สึกภายในที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินนั้น โกรธ หรือรำคาญ อิจฉา เพราะเขามีบางสิ่งที่เราต้องการ แต่เราตัดสินมันเพื่อให้รู้สึกดีขึ้น กลัว กลัวว่าจะทำผิดพลาดแบบเดียวกัน การระบุความรู้สึกช่วยให้เราจัดการกับอารมณ์ของเราเอง แทนที่จะใช้การตัดสินเพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกนั้น เสาหลักที่ 2 การจัดการอคติทางความคิด Managing Cognitive Biases การตัดสินผู้อื่นส่วนใหญ่มาจากการใช้กฎทางความคิดที่ไม่สมบูรณ์ เราต้องทำลายกฎเหล่านี้และสร้างมุมมองที่เป็นกลางมากขึ้น 2.1 อคติเชิงคุณลักษณะพื้นฐาน The Fundamental Attribution Error นี่คืออคติหลักที่ขับเคลื่อนการตัดสิน เมื่อคนอื่นทำพลาด เราจะสรุปว่ามันมาจากบุคลิกภาพหรือนิสัยของเขา internal cause เช่น เขามาสายเพราะเขาเป็นคนไร้ความรับผิดชอบ เมื่อเราทำพลาด เราจะสรุปว่ามันมาจากสถานการณ์หรือปัจจัยภายนอก เช่น เรามาสายเพราะรถติดและนาฬิกาปลุกไม่ดัง ความจริงก็คือ พฤติกรรมของทุกคนมักเกิดจากการปฏิสัมพันธ์ระหว่างสถานการณ์และตัวตน การตัดสินคนอื่นอย่างเป็นธรรมคือการให้โอกาสพวกเขาได้มีเหตุผลทางสถานการณ์เช่นเดียวกับที่เราให้ตัวเอง 2.2 อคติในการยืนยัน confirmation bias เมื่อเราตัดสินใครสักคนแล้ว จิตใจของเราจะเลือกรับและจดจำเฉพาะข้อมูลที่ยืนยันคำตัดสินแรกของเราเท่านั้น และเพิกเฉยต่อหลักฐานที่ขัดแย้ง ตัวอย่างเช่น ถ้าเราตัดสินว่าเพื่อนร่วมงานทำงานช้า เราก็จะสังเกตเฉพาะตอนที่เขาหยุดพัก แต่จะมองข้ามตอนที่เขาต้องทำงานหนักล่วงเวลาในคืนก่อนหน้า กลยุทธ์ การใช้สมมุติฐานทางเมตตา The Hypothesis of Compassion เมื่อเกิดการตัดสินขึ้น จงบังคับตัวเองให้สร้างสมมติฐานทางเมตตาอย่างน้อย 3 ข้อ ที่สามารถอธิบายพฤติกรรมนั้นได้โดยไม่มีการตัดสิน สมมุติฐานที่ 1 ภายนอก เขาน่าจะมีปัญหาทางบ้านที่ทำให้เขาเครียดมากจนไม่มีสมาธิ สมมุติฐานที่ 2 ภายในที่ไม่เป็นอันตราย เขาน่าจะกำลังต่อสู้กับความรู้สึกไม่คู่ควรที่ทำให้เขาผัดวันประกันพรุ่ง สมมติฐานที่ 3 การเข้าใจผิด เขาน่าจะได้รับคำสั่งที่ไม่ชัดเจน หรือกำลังทำงานในโปรเจกต์ที่ซับซ้อนมากๆ การทำเช่นนี้จะเปิดช่องว่างให้กับความสงสัย และทำให้การตัดสินที่รุนแรงอ่อนลง
2.3 กลยุทธ์ การเปลี่ยนจาก เป็น เป็น กำลังทำ from being to doing การตัดสินที่ทำลายล้างคือการตัดสินตัวตนของคนอื่น แต่การประเมินที่มีสติคือการตัดสินพฤติกรรม ตัดสินตัวตน เขาเป็นคนเห็นแก่ตัว ประเมินพฤติกรรม พฤติกรรมนั้นที่เขาแสดงออกมา เป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวในสถานการณ์นั้น การแยกการกระทำออกจากตัวตน ช่วยให้เราเข้าใจว่า การกระทำของใครสักคน ไม่ได้นิยามตัวตนทั้งหมดของเขา และเปิดโอกาสให้พวกเขาเปลี่ยนแปลงได้ เสาหลักที่ 3 กลยุทธ์ การฝึกความเมตตาและใจกว้าง Strategies for cultivating compassion and generosity การเลิกตัดสินคือการแทนที่นิสัยเดิมด้วยนิสัยใหม่ที่เป็นบวก เราต้องฝึกฝนความเมตตา ความอยากรู้อยากเห็น และความเข้าใจอย่างจริงจัง 3.1 พลังของการเปลี่ยนจากทำไม เป็น ฉันสงสัยว่าอะไร The power of curiosity เมื่อการตัดสินเริ่มขึ้น จงเปลี่ยนคำถามจากคำถามเชิงตัดสินทำไมพวกเขาถึงทำตัวโง่ๆหรือแย่ๆแบบนี้ ซึ่งนำไปสู่คำตอบเชิงตัดสินทันทีคำถามเชิงอยากรู้อยากเห็น ฉันสงสัยว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจแบบนั้นในสถานการณ์นั้น หรือ ฉันสงสัยว่าพวกเขาต้องเจออะไรมาบ้างในวันนี้ การฝึกถามคำถามเชิงอยากรู้อยากเห็น จะชะลอการตัดสิน และเปิดใจเราให้รับฟังเรื่องราวที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น 3.2 กลยุทธ์ การฝึกการยืนในรองเท้าของเขา Perspective Taking หรือ Empathy จงใช้ความพยายามอย่างมีสติ ในการสวมบทบาทของคนที่เรากำลังตัดสิน ลองจินตนาการถึงองค์ประกอบที่ซับซ้อนในชีวิตของพวกเขา พื้นฐาน การเติบโต การเงิน สุขภาพจิต แรงกดดันทันที พวกเขาน่าจะเพิ่งทะเลาะกับใครมาหรือไม่ พวกเขากำลังหิวหรือเหนื่อยอยู่หรือไม่ ความกลัว อะไรคือความกลัวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำที่รุนแรงนั้น การตอกย้ำว่า ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขา มีประวัติชีวิตเดียวกับเขา เราก็อาจจะทำแบบเดียวกัน ช่วยสร้างความเข้าใจและลดการตัดสินลงได้ 3.3 กลยุทธ์ การหาจุดเชื่อมโยง Finding Common Ground ความจริงพื้นฐานของมนุษย์คือ เราทุกคนต่างก็ต้องการความสุขและหลีกให้หนีทุกข์ การตระหนักถึงสิ่งนี้เป็นเครื่องมือที่มีพลังในการทำลายการตัดสิน การระบุจุดความต้องการร่วม แม้ว่าเราจะตัดสินวิธีการที่พวกเขาใช้ในการจัดการกับปัญหา แต่เราสามารถเชื่อมโยงกับความต้องการพื้นฐานของพวกเขาได้ เช่น พวกเขาโกรธเพราะรู้สึกไม่ได้รับการเคารพ ซึ่งเราก็ต้องการความเคารพเหมือนกัน การขยายวงกลมแห่งความเมตตา จงฝึกการส่งความปรารถนาดีให้กับคนที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน เช่น คนขับรถที่ขับรถปาดหน้า เพื่อนร่วมงานที่ทำให้เราหงุดหงิด การฝึกเล็กๆ น้อยๆ นี้ ช่วยให้จิตใจของเราเปิดกว้างมากขึ้น เสาหลักที่ 4 การเสริมสร้างการตระหนักรู้ในตนเอง Reinforcing Self-Awareness and Acceptance การเลิกตัดสินผู้อื่นอย่างถาวร เป็นผลพลอยได้จากการยอมรับ และเข้าใจตัวเราเองอย่างแท้จริง 4.1 บทบาทของการยอมรับในตนเอง The role of self-acceptance เมื่อเราไม่สามารถยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเราเอง เราก็จะยื่นการตัดสินที่รุนแรงนั้นให้กับคนอื่น การลดความกดดัน จงยอมรับอย่างมีสติว่า เราก็ไม่สมบูรณ์แบบ เราก็เคยทำผิดพลาด เราก็มีอคติ การยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง ช่วยลดความจำเป็นในการค้นหาข้อบกพร่องในตัวคนอื่น การฝึกความเมตตาต่อตนเองเมื่อทำผิดพลาด self compassion เป็นรากฐานที่ช่วยให้เรามีพื้นที่ทางอารมณ์ที่เพียงพอ ที่จะมอบความเมตตาให้กับผู้อื่น 4.2 กลยุทธ์ การใช้การเตือนสติแบบทันที Immediate Mindfulness Trigger การตัดสินมักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เราต้องมีสัญญาณทางกายภาพเพื่อหยุดมัน การสังเกตความรู้สึกทางกาย จงตระหนักว่า เวลาที่เรากำลังตัดสินใครสักคน ร่างกายของเราอาจมีปฏิกิริยาอย่างไร เช่น กล้ามเนื้อเกร็ง หน้าผากขมวด หัวใจเต้นเร็วเป็นต้น การใช้สัญญาณ เมื่อสังเกตเห็นความไม่สบายใจทางกาย จงใช้มันเป็นสัญญาณให้หยุดความคิด และเปลี่ยนไปสู่การหายใจ หรือสมมุติฐานทางเมตตาทันที 4.3 กลยุทธ์ การฝึกการบันทึกความไม่สมบูรณ์แบบ Logging Imperfection เพื่อทำลายภาพลวงตาที่เราเป็นคนสมบูรณ์แบบและมีสิทธิ์ตัดสินผู้อื่น จงจดบันทึกความไม่สมบูรณ์แบบของตนเองในแต่ละวันอย่างเป็นกลาง จดบันทึก 3 ข้อ จดบันทึกข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ 3 อย่างที่เราทำในวันนั้น เช่น พูดจาไม่สุภาพกับพนักงาน พลาดการนัดหมายสำคัญ หรือตัดสินเพื่อนบ้านโดยไม่ได้ตั้งใจ การบันทึกอย่างเป็นกลาง จดบันทึกโดยไม่มีการตัดสินตัวเอง เป็นเพียงการบันทึกข้อเท็จจริง การฝึกนี้ช่วยสร้างความรู้สึกเสมอภาค และลดการถือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของการตัดสิน สรุป การเลือกความอยากรู้อยากเห็น เหนือกว่าการตัดสิน การเป็นคนที่ตัดสินคนอื่นน้อยลง คือการตัดสินใจที่เลือกอิสรภาพทางจิตใจค่ะ จงตระหนักว่าทุกครั้งที่เราตัดสินคนอื่นอย่างรุนแรง เรากำลังขังตัวเองไว้ในความคิดที่คับแคบ และเต็มไปด้วยอคติ เริ่มต้นจากการฝึกใช้สมมุติฐานทางเมตตา 3 ข้อ ในครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกหงุดหงิดกับใครสักคน และท้าทายอคติเชิงคุณลักษณะพื้นฐานที่ว่า ความผิดพลาดของพวกเขามาจากนิสัย แต่ความผิดพลาดของเรามาจากสถานการณ์ การตัดสินคนอื่นน้อยลง จะทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้น ในการใช้ชีวิต และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้น